สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายน้องนะครับวันนี้เราจะมากินตำองุ่นด้วยกันครับคุณผู้ชมวันนี้ผมตำองุ่นนะครับสองสายพันธุ์สายพันธุ์ไซอะไรนะ
ไซมัสคัส
ไซมัสคัสแล้วก็อะไรนะ
องุ่นแม่มด
นะครับผม
โอ้จำไม่ได้เลยพี่เกม
สองสายพันธุ์นะคุณผู้ชมลูกอย่างใหญ่อะมาครั้งนี้คุณผู้ชมดูดิดูลูกหนึ่ง
ใหญ่กว่ารอบที่แล้วอีกเนาะ
ใหญ่กว่านนท์แล้วก็แล้วกัน
อ่าฮะ
ใหญ่กว่าลำไยที่บ้านนนท์ก็แล้วกัน
อ๋อเฮ้ยบ้านผมไม่มีลำไย <laughs> กินเลย อู้ลูกใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะพี่เกม อืม
เป็นไงเอามาตำ
โหเข้ากับน้ำตำเลย
มาครับคุณผู้ชม ตำองุ่น ตักก็ยากครับผมเต็มถาดเลยตักข้างหลังก็แล้วกัน
มันจะหล่น
นี่ เม็ดมะม่วงครับผม
เราต้องกินทีละ2 เม็ด พี่เกมคั่วมาเหรอ หอมมาก
สดๆคงไม่หอม
ฮะ
นั่นแหละอันนี้คือ สุดยอดของความอร่อย
กินให้ดู ทำเป็นเม็ดเลย
วันนี้หวานเนาะ
หวานมาก
ลูกใหญ่คุณผู้ชม ตักยากเนาะ
เด็ดเลยอะ เข้ากับน้ำตำเลย แต่ว่าอันนี้มันเข้ากว่าเพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆ
มัน
อุ้ย <laughs> จะโละไปแล้ว
ก็เหมือนตำผลไม้แหละคุณผู้ชม
ใช่ นี่
มือไหมมือง่ายกว่าใช่ป่ะ
มือดีกว่า มันกลิ้ง
<laughs> วันนี้นนท์ทำ
รอบหน้าเอาหวานๆให้มันติดเลยแบบคาราเมลอะ
แต่น้ำปลาร้าเยอะ
ฮะ มันก็เค็มมึงอะ
ๆผม ใส่พริก น้ำตาลน้ำปลาร้าแบบให้เข้มข้นเลยหัวหน้า
วันนี้เราขาดอะไร
ให้เหนียวหนืดเลย
เหนียวหนึบเลย
อันนี้ไม่เข้มข้นอ่ะ มันไม่เกาะแต่อร่อยดู น้ำตำอร่อยอ่ะ
ดีจริงๆเลยเนี่ยโอ้โห ทำไมบ่อยอย่างนี้ชอบ
เดี๋ยวพี่ทำอะไรวันนี้
โอเค
<laughs>
ฉ่ำมากเลยองุ่นวันนี้ หวานก็รอบที่แล้วอีกเนาะ
ลูกมันใหญ่มันฉ่ำกว่า
ใช่
แต่มันก็เข้านะที่ว่า
เข้า
ตามเป็นผลไม้
อร่อยเลยอะ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่เปรี้ยวแต่มันมีความหอมนะ อันนี้เข้านะเปรี้ยวนิดนึง
ผลไม้มันได้ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้หวานมากอะมันเลยกินเข้ากับตำ ถ้าหวานแบบเจี๊ยบผมว่าน่าจะไม่เข้า
แต่พี่ชอบ หวานหวาน
<laughs> มาคนเดียวก็ ลองจิ้มน้ำตำ โอ้โหหวาน
ลูกใหญ่มากมาครั้งนี้
ฉ่ำกว่า สีมันใส
ยังก่อนติดใจคุณผู้ชมครับ ครั้งนี้ก็ได้ซื้อมาใหม่
แต่จำชื่อไม่ได้
จำได้
<laughs> แล้วถามมันทำไมเมื่อกี้
อยากให้มีส่วนร่วม
เนี่ยวะ
กุ้งแห้งก็มีน้อยเดียว ใส่กุ้งแห้งเยอะๆใส่ถั่วเยอะๆนะครับผมแต่โอเคแล้วนี่ไม่มีเม็ดมะม่วง
มีพริก
รสชาติโอเคแต่มันต้องเข้มกว่านี้ ค่อยๆฝึกไปครับทุกคน มะนาวก็
เก่ง
แซ่บ
เก่งว่าไอ้
มะนาวก็แซ่บ
เก่งว่าไอ้อะ
แล้วแต่ ให้ลองไปครั้งแรกก่อนเถอะ
ลองเลย
ตำครั้งแรกให้อร่อยก่อน
ตำมาจากกี่เตี๋ยแล้ว
ลืมไป
บางครั้งมันก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง ตามวันคุณผู้ชม วันไหนแบบมือ มันถูกกับวัตถุดิบก็ทำอร่อยหน่อย
เนาะคนชอบเปรี้ยวอ่ะ เยอะๆถึงแม้มันจะไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่นะ รสชาติเนี่ยอร่อย กินไม่ค่อยรู้เรื่องเลยกินอันนี้สลับกันเนี่ย อันนี้มันหวานนะแล้วมันตัดกับเปรี้ยว
วันนี้อาบน้ำไหมเนี่ยวันนี้
อาบ
ฮะ
หอมเลย
วันนี้หนาวนะ อาบไหมวันนี้
หนาวก็อาบ
ฮะ
อาบ
เดี๋ยว ฤดูน้ำไม่ค่อยนี่นะ ฤดูแบบ
ฮะ
น้ำไม่สิ้นเปลืองฤดูนี้ น้ำเหลือๆเลย
แต่บอกว่าอาบ7ตัวเอาก็ได้
มันก็จะเหมือนคิวกันหรอก ครับมันก็
เอากับสีน้ำหอมเอากันละ
แม่เขาท่า
อร่อย
ไปโลกก็มี แบบไม่ต้องหั่นคุณผู้ชมครับ
แอบปนเส้นมะละกอมาหน่อยนึงไหมเนี่ย
อร่อยไม่ได้มองเห็นพัน มัน วันนี้ไปวิ่งไหม
โอ้โห
ฮะ
วิ่งเหรอ อิ่มไหมเนี่ย
เราท้องรถดิ
ผลไม้มันย่อยเร็วอยู่แล้ว นานๆทีชวนวิ่งแปลกๆ 2-3 เดือนมานี่ผมชวนไม่เคยวิ่งกับผมเลยนะ
วิ่งให้ร่างกาย วิ่งให้ร่างกายแข็งแรงครับคุณผู้ชม
แข็งแรงอยู่แล้ว
ก็แน่นอนแข็งแรงไปขึ้นมาอีก เดี๋ยวไม่นานได้ใช้งานเนี่ย
ฮะ
ใช้งานแรงที่เราสะสมไว้อะ
อ๋อแบบกีฬาอย่างเงี้ย
ไปทำงานนะครับผมทำงานหนัก
เริ่มเผ็ดละ <laughs> เริ่มเผ็ดละ พริกมันติดอยู่กับมันนี่เนี่ย
เมื่อไหร่ก็อยากกินตำผลไม้ตำแล้วเนี่ย
เรากินของแซ่บบ่อยไงก็ล้างด้วยของหวานหน่อย
อยากกินตำผลไม้อยากกินผลไม้วันนี้ก็จัดให้แล้วเนี่ยกินเยอะๆแต่ว่ามันเข้มข้นก็เข้มข้นอยู่
แต่มันเข้มมาก
เอาแล้วอะไร มาเด้อคุณผู้ชมแซ่บๆ
กรอบแกรบ คิดว่าจะไม่เข้าแล้วตอนแรก
โอ้สุดยอด มันจะไม่เข้ายังไง
ออกมานัวเลย
ปากใหญ่จัง
อืม
ใช่
ผมยัดสัก10 ลูกก็ไหวเนี่ย
เหรอ
ครับ หวานไอ้นะ ลองก่อนลองกินอย่างงี้
อืม
ได้ไหม
เอา
<laughs> ทำได้แหละ
กินหลายๆอย่างหลายๆแบบบ้างกินแต่เส้นส้มตำเส้นส้มตำแล้วมากินเนี่ยวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินตำผลไม้ด้วยกันนะครับตำองุ่นนะครับผม2สายพันธุ์นะครับโอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เราเบื่อ
สวัสดีครับ
นี่ครับบ๊ายบาย